สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของแม่พญาสายซ่อมมาแล้วนะจ๊ะ แม่พญาสายซ่อมนะคะ ซ่อมอย่างเดียวพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง ที่สิเว้าต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของ เป็นว่ารวมเรื่องราวของตัวเลขของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกันแล้วกันนะคะ ซึ่งบ่ได้หมายความว่าอีหล่าน้อยมีเจตนาสิมาบอกหวย หรือแอดเพนเองสิมาบอกหวยนะคะพี่น้อง อยู่ที่ว่าเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก่อนอื่นต้องท่องคาถาอุ๋งอิ๋งก่อนเนาะพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง สาธุ ถ้าหากว่าตัวเลขที่แอดเพนสิเว้าถึงอีหล่าน้อยนี่ ถ้ามันเป็นจริงนะคะพี่น้อง ก็ให้ดลจิตดลใจให้พ่อๆ แม่ๆ FC มักเข้าคักๆ โลดโตนั่นนะคะพี่น้อง เอาตามนั้นนะคะ สิมาเว้าเริ่มต้นตั้งแต่อีหล่าน้อยกลับมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยก็จะเดินทางไปโดมนะคะพี่น้อง ก็มีการไปชั่งน้ำหนักอีกคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้อง ก็ไปชั่งน้ำหนักนะคะพี่น้อง ก็อยู่ที่ตัวเลขนะคะ น้ำหนักของอีหล่าน้อยในมื้อนั้น ก็อยู่ที่ 45.3 กิโลพี่น้องนะคะ หลายคนหลายท่านก็บอกว่ามันไปออกแล้ว มันไปออกทั้งลาวทั้งฮานอยแล้ว ไปต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เอาจังซั่นก็แสดงว่าอยู่ที่ดุลพินิจของพ่อๆ แม่ๆ FC แล้วล่ะเนาะ เห็นบ่คะ บัดนี้หลังจากนั้นมาอีก ก็เป็นเรื่องราวของอีหล่าน้อยไปขึ้นเวทีเถ้าแก่น้อยนะคะพี่น้อง เถ้าแก่น้อย ซึ่งอีหล่าน้อยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วนะคะ ณ ซุมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์พุ้นเด้พี่น้อง เอ้ย เว้าสัตว์บ่เนาะ เป็นแบรนด์ที่บอกว่าดังระดับโลกไปแล้วเด้พี่น้อง เถ้าแก่น้อยนี่ ส่วนภาคอีสานนี่ก็ยกให้อีหล่าน้อยแต่เพียงผู้เดียว ถือว่าเป็นการเข้ามาสู่ถึง FC รุ่นวัยรุ่นหนุ่มสาวทางภาคอีสานนะคะ ยกให้อีหล่าน้อยเป็นตัวแทนของภาคอีสาน ถือว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าอีหล่าน้อยเฮาโกอินเตอร์แล้วเด้นะคะพี่น้อง สำหรับแบรนด์นี่ก็มาจัดเวทีตอนครั้งแรกก็คืออยู่ที่โคราชนะคะพี่น้อง อยู่ที่ห้างวิทโก้นะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือหลายผู้หลายคนก็ได้จับตามองในช่วงที่อีหล่าน้อยจับสลากนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยจับสลากรางวัล รางวัลนั่นเป็นรางวัลที่อีหล่าน้อยเว้าถึง นะคะ พอก็จับสลากแล้วก็รู้สึกว่ารอผู้มารับรางวัลโดนละให้นะคะพี่น้อง อีหลาน้อยก็เลยว่าต้องมางวดนี้แน่นอนว่าซั่นว่านะคะพี่น้อง นั่นก็คือหมายเลข 1671 นะคะพี่น้อง ตรงนี้แอดเพ็ญเว้าสู่ฟังโลดนะคะพี่น้อง 1671 นี่ก็คือรอโดนนะคะพี่น้อง รอ บ่มีผู้มารับว่าสิได้จับใหม่ แต่อีหลาน้อยบอกว่าตัวเลขนี้มาแน่นอนสำหรับงวดนี้ พุ้นเด้อ อีหลาน้อยว่าจังซั่นเลยเด้อพี่น้อง นะคะ 1671 เด้อพี่น้องเด้อ อ่านไปแล้ว สองตัวแล้วนะคะพี่น้อง สองชุดนะคะ ต่อจากหั้นมาอีหลาน้อยมาทำการแสดงครั้งแรกอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ก็มาพบมาพ้อในงาน ททท. นะคะพี่น้อง อีหลาน้อยเองก็ได้หลุดปากเว้าขึ้นมาว่า เพิ่นบอกว่าเป็นเรื่องราวของอาหาร อันรายการเอิ้นว่าเป็นงานที่มีอาหารหลายๆ นั่นบ่พ่อ ประมาณนั้นนะคะ FC ก็เลยบอกว่าอย่ากินหลายเด้อ มันจะอ้วน ว่าซั่นเพิ่นว่า อีหลาน้อยก็เลยลุกขึ้นว่า 60 กิโลจั่งค่อยลดก็ได้ดอก ว่าซั่นว่านะคะพี่น้อง เว้าแล้วก็ไปนะคะพี่น้อง นี่ล่ะคือมันเป็นโอกาสเด้พี่น้อง ฉะนั้นแล้วเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็อย่าปล่อยผ่านนะคะพี่น้อง แอดเพ็ญเองก็นำมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะนะคะพี่น้อง เอาต่อจากหั้นไปนะคะพี่น้อง เอาต้องเว้าถึงย้อนไปอีกตั้งแต่มื้อพุ้นเด้บัดนี้ ลืมตัว ต้องขึ้นทีแรกเด้อันนี้ แม่นบ่คะพี่น้อง มันเป็นเรื่องราวของงานบวงสรวง ตั้งแต่งานบวงสรวงพุ้นเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าทำการบวงสรวงก็น่าจะเป็นหลังต้นๆ นะคะพี่น้อง เอิ้นว่าต่องวดซะไปนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องบอกพ่อๆ แม่ๆ FC ก่อนว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องนะคะ เรื่องราวของช่วงบวงสรวงนั่นก็สิเห็นอีหลาน้อยไปจับธูป เอ้ย ไม่ใช่ ประทัด หรือกระโพกนะคะพี่น้อง เป็นแถบเลย เอิ้นว่าเป็นตับเนาะ บ้านเฮาเนาะ แม่นบ่ล่ะ อีหลาน้อยไปจับมาตอนที่ยังบ่ทันได้จุด ตอนยังบ่ทันได้จุด พออีหลาน้อยวางเท่านั้น เพิ่นมาพื้อออกเบิ่ง เอ้า มีตัวเลขพี่น้อง มีเลข 25252 จัดไปพี่น้อง พอหลังจากนั้นก็มีการไปจุดเด้อบัด จุดแบบชนิดรัวๆ มันจะมีหางประทัดบัดนี้พี่น้อง ส่วนเลขหางประทัดอยู่ที่ 375 แล้วก็ 28 อยู่ข้างล่างนะคะพี่น้อง จัดไปนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องราวของความน่าระทึกนะคะพี่น้อง ซึ่งอีหลาน้อยอยู่ๆ ก็ย่างไปจับดิพี่น้อง มันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะนะคะพี่น้อง แต่หลายผู้หลายคนก็บอกว่าไปแล้ว ไปต่างประเทศเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ถ้าไปต่างประเทศแล้วก็พิจารณานะคะ พี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง บาดนี้ก็คือยังอีกอันหนึ่ง แอดเพิ่นเพิ่งลงไป ก่อนหน้านั้นอีหล่าน้อยสิเดินทางลง กทม. พอแต่พ่อเปิดหน้ากล้องขึ้นมาเท่านั้นล่ะ อีหล่าน้อยเว้าเลยว่า ป๊าด 2 สัปดาห์ 25 ล้าน จักแม่นเพิ่นท้วงอีหยัง เว้าแล้วก็เสย พี่น้องนะคะ แอดเพิ่นได้ลงคลิปไปแล้ว ทุกอย่างที่แอดเพิ่นเอามาเว้า แอดเพิ่นลงคลิปตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ พี่น้อง ก็ย้อนไปเบิ่งเอาก็แล้วกัน แต่สำหรับคลิปนี้ เอิ้นว่าคลิปรวมก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยเว้าว่า 2 สัปดาห์ 25 ล้าน แล้วก็เงียบไปนะคะ สักพักหนึ่งพ่อก็แพนไปหม่องนั่นหม่องนี่นะคะ พี่น้อง ไปเบิ่งได้ที่คลิปพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปเต็มนะคะ พอแต่ว่าจั่งซั้นก็เพิ่นก็ว่ามื้ออื่นก็สิออกแต่เช้า พ่อว่า อีหล่าน้อยก็เลยแทรกเสียงขึ้นมาอีกว่า 6 โมงคือ 6 โมงเด้อพ่อ 6 โมงคือ 6 โมงเนาะ เหมาะพ่อ ประมาณนั้นนะคะ ก็จับใส่เอาพี่น้อง เว้าแล้วก็เสยคือเก่านะคะ พ่อก็เลยบอกว่า 6 โมงก็ 6 โมง 7 โมงนี่ล่ะ พ่อว่านะคะ แต่ออกจากปากอีหล่าน้อยคือ 6 โมงคือ 6 โมงเด้อพ่อ ประมาณนั้นนะคะ เอ้า มาเว้าสู่กันฟังครบถ้วนแล้วนะคะ จั่งใดก็ย้อนเบิ่งเอานะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดปลายคลิปนี่ ได้จักตัวเลขนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานนะคะ พี่น้อง ฉะนั้นแล้วท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมนะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามา หากว่าสนใจหรือยังไงแบบใดจะคิดว่ามักโตใดยังไงนะครับ พี่น้อง บอกหมู่แหน่เด้อนะคะ พี่น้อง สำหรับท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า โอ้ยเนาะ จำชื่อช่องกับมันแม่นอยู่พี่น้อง ท้ายคลิปอีหล่าน้อยกับพ่อโจก็ฝากช่องให้คือเก่านั่นล่ะนะคะ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันนะคะ พี่น้อง ขอบคุณสำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC สุคน ขอบคุณในการให้ความกรุณาของบอสโจกับอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง เฮงปังๆ เด้อ สู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABG
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ